เมื่อสิบปีที่แล้วเราเคยคุยกันเรื่อง เสื้อผ้าถูกสุด เคยบอกไปแล้วว่าที่จตุจักรมีเสื้อผ้ามือสองมากมาย มีใครจะคัดค้านไหม เรื่องนี้ต้องถามคนท้องถิ่น โรงเกลือถูกสุด อีกแล้วเหรอ นั่นน่ะสิ ถูกจริงๆเชื่อผม นี่เล่นมาสิบปีแล้วนะ หยุดเถอะ ปัทวิกรถูกสุด เสื้อผ้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่น ตัวละห้าบาทเอง สิบปีแล้วคนยังมองตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอย คอก็ยังเคล็ดเหมือนเดิม ก็จริง แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้น้ำมันมวยแล้ว หรือแม้แต่ยาหม่อง ทาถูทาถู ยาหม่องมันแก้แมลงสัตว์กัดต่อย ใช่ ผมเคยตาตอนโดนมดกัดยังหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนเดิม แซมบักก็ใช้ได้นะ แล้วตกลงเราจะคุยกันเรื่องเสื้อต่อไหม หรือจะเปลี่ยนเป็นขี้ผึ้งแก้แมลงสัตว์กัดต่อย น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามเล็บมือเล็บเท้า คันในร่มผ้า เชื้อราในหนังศีรษะใช้ครีมโทนาฟ ไปเรื่อยเหมือนเดิม มีอะไรเหรอ คนขายผ้ามาอีกแล้ว สรุปที่ปัทวิกรถูกสุดเชื่อผม จริงๆนะ ลืมเรื่องโรงเกลือไปซะ มันปลอมและไม่มีคุณภาพ ถ้าเราไปปัทวิกรด้วยชุดนี้ จะต้องเป็นที่สะดุดตาปีโป้อย่างแน่นอน แล้วจะใส่เหมือนเดิมไหม ใส่เหมือนเดิม เสื้อยืดกางเกงยีน รองเท้าแตะ แต่นั่งสองแถวไป ผมมาหานีโอ อีกแล้วเหรอเนี่ย ผมจะมาขายผ้าให้มอร์เฟียสอีกครั้ง ขายผ้าถูกๆ เอานี่ เอาอย่างนั้นก็ได้ ไปกันได้แล้ว นั่นใคร พ่อค้าขายผ้าคนเดิม เมื่อสิบปีที่แล้ว อือหือ เคยแค่ขี้หูบ้างไหมเนี่ย บอกมอร์เฟสว่า สายลับแปลงเป็นคนขายผ้า สายลับเหรอ ไป ทวงอยู่ได้ตั้งสิบปี สิบปีแล้ว เจ็บแสบเอาเลยไหมอ่ะเขายังคงเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มาก
เยอะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยฮะฮะอ้าวยังเหมือนเดิมเลย